เราก็สู่อีสานเช้านี้กันครับอย่างที่บอกไปบรรยากาศของการก่อนเปิดจะเปิดเรียนนะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือคุณพ่อคุณแม่จะพาน้องๆหนูๆไปเตรียมความพร้อมเช็คความ
ครับ
ทั้งเรื่องของผมเผ้าหน้าตาเสื้อผ้าหน้าแพร
เสื้อผ้าอีก ครับ
ต้องเตรียมให้พร้อมเพื่อหยังหนึ่งก็เป็นความที่จะให้น้องๆเนี่ยเด็กปฏิบัติตามระเบียบวินัยเรื่องของการแต่งกายที่สำคัญคืออยากเห็นน้องๆหนูๆแต่งกายด้วยความน่ารัก
ครับ
นะฮะทางกอรมนนะครับที่อุบลราชธานีครับได้มีการลงพื้นที่ในการให้บริการตัดผมฟรีให้กับเด็กๆนักเรียนก่อนที่จะเปิดภาคเรียนเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองครับ อยู่ที่บ้านคำนั่งรวยหมู่ที่สิบตำบลคำนำแสบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีหรือกอรมนจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารในสังกัดได้มีการลงพื้นที่ครับให้บริการตัดผมฟรีครับย้ำว่าฟรีให้กับบุตรหลานของพี่น้องประชาชนเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในช่วงจะเปิดเทอมแบบนี้เพราะว่าหัวหนึ่งเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเกือบห้าสิบบาท
สี่สิบบาทห้าสิบบาทอันนี้ก็
บางร้านนี่ไปฮอดหกสิบบาท
อ่านะฮะพอก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายโรงเรียนนี่ก็จะเริ่มทยอยการเปิดเรียนแล้วประกอบกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นซึ่งผู้ปกครองก็มีการประหยัดค่าใช้จ่ายนำไปใส่ในส่วนอื่นๆภายในครอบครัวโดยมีนักเรียนในพื้นที่อย่างเช่นโรงเรียนบ้านคำนางรวยตั้งแต่อนุบาลไปจนฮอดประถมศึกษามาถาเข่าคิ้วตัดผมฟรีในเทื่อนี้เป็นจำนวนมากครับผู้ปกครองที่พานักเรียนมาบริการตัดผมก็ดีใจครับและก็ขอบคุณทางกอรมนจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากสามารถซอยเหลือครอบครัวแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประกอบกับการตัดผมจะเห็นให้นักเรียนอยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนทุกคนในโรงเรียนอีกนำซึ่งทางนางสุธาเทียมเมฆครับหนึ่งในผู้ปกครองที่นำบุตรหลานสองคนมารับบริการตัดผมเพิ่นบอกว่าปกตินี่จะพา ลูกๆหลานๆเพิ่นนี่นะครับไปตัดผมอยู่ร้านตัดผมก็จะมีค่าใช้จ่ายในการตัดผมนั่นก็คือค่าเดินทางเติมน้ำมันไปก่อนนะครับไปตัดอยู่ไสตัดอยู่ในโตอำเภอวารินชำราบตัดเทื่อหนึ่งตกอยู่ที่หัวละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทหรือหกสิบ บาทก็มีแสดงว่าไปสองคนก็บ่ต่ำก็เป็นร้อยนะครับ
ก็คูณสองเข้าไปอีก
คูณสองเข้าไปนะครับมันก็ตามความยาวของแต่ละคนที่จะมากไปขาไปสองคนก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนั่นเองการที่กอรมนจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ในเทื่อนี้เหตุให้ลดค่าใช้จ่ายและก็ซอยบรรเทาเรื่องของแบ่งเบาภาระในส่วนของช่วงเปิดเทอมได้เป็นอย่างดีนั่นเองอ่ะก็ขอบคุณทางพี่ๆกอรมนจังหวัดอุบลราชธานีก็ไปให้บริการที่จุดนี้
ครับ
แต่ก็ยังอาจจะมีหลายจุดอยู่ที่จะไปซอยบริการเรื่องการตัดผมให้น้องๆนักเรียนกันครับ